bây giờ chúng ta ạch vừa khắp niên chúng ta đi bây à, giờ

ไม่ไม่ไม่ยกขึ้นแล้วก็วางลงยกขึ้นแล้วก็วางลง่อ <c oughs> สนุกดีอ่ะเอามาดิไ <c oughs> ง,งนิ่ <c oughs> งกิก๊กอันนี้เหมือนจะเปลี่ยนมาใหม่ด้วยครับผมยังใหม่อยู่โอเค คอ,คอยร้อนไม่รั่วผมเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่น่าจะได้เค็มมารครับเช็คหมดแล้วไม,ไม,ไม่ไม่รั่วดีไม่รั่วแต่ก็ต้องเปลี่ยน